ถ้าแอปบอกว่าเอกสารน้อยอนุมัติไวไม่เช็คเครดิตแถมมีเงินเข้าใน1วันฟังดูเหมือนความฝันแต่ฝันดีหรือฝันร้ายวันนี้เรามาไล่เรียงแบบชัดๆนะก่อนกดตกลงสักนิ้วเดียว pattern ที่เราเห็นกันบ่อยนะคือแอปมักจะอ้างว่าเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งเป็นอีคอมเมิร์ซแต่ข้างในเนี่ยให้สร้างเครดิตไฟล์เองนะแล้วก็สมัครวงเงินได้บางที่เนี่ยก็บอกชัดนะบางที่ก็บอกอ้อมๆอย่างหน้า Play Store ของแอปหนึ่งเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะว่าผู้ใช้สามารถสมัครเพื่อสร้างไฟล์เครดิตแล้วก็สมัครวงเงินได้แล้วก็จัดอยู่ในหมวดช้อปปิ้งด้วยนะและนี่ก็คือแอปที่หลายคน inbox มาถามนะนั่นก็คือ TurnCred ซึ่งหน้าเว็บเนี่ยเคลมไว้ชัดเจนมากเอกสารน้อยไม่ต้องไปธนาคารอนุมัติทุกอาชีพไม่เช็คเครดิตรู้ผลไวใน1วันส่วนบน App Store หรือว่า Play Store เนี่ยเขาก็ระบุแนวคิดคล้ายๆกันนะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แต่ผู้ใช้เนี่ยสามารถสมัครไฟล์เครดิตแล้วก็สมัครวงเงินได้เอาจริงๆนะ feeling เนี่ยก็คือการเคลมแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยชวนให้นึกถึง Credit U เลยนะเหมือนกันมากๆสรุปจากหน้าทางการเนี่ย keyword ที่ย้ำก็คืออนุมัติไวเอกสารน้อยไม่เช็คเครดิตรายได้ต่ำก็ขอได้แล้วก็มีการพูดถึงการรู้ผลไวเงินเข้าเร็วซึ่งบน Play Store เนี่ยก็ยังอัปเดตนะในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วย4ข้อใหญ่นะก่อนที่คุณจะกู้หรือว่ากดยอมรับสินเชื่ออันดับแรกมีใบอนุญาตถูกกำกับไหมผู้ที่ให้กู้ที่ถูกกฎหมายเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและก็ใบอนุญาตของแบงก์ชาติข้อต่อมาอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมโปร่งใสไหมคือถ้าไม่มีอะไรแสดงชัดๆว่าดอกเท่าไรคิดยังไงปรับค่าธรรมเนียมอะไรบ้างให้ถือว่าเป็นธงแดงนะข้อต่อมาขอสิทธิ์ข้อมูลอะไรบ้างซึ่งแอปประเภทนี้เนี่ยมักจะให้กรอกให้อัปโหลดเอกสารส่วนตัวจำนวนมากถ้าไม่มีกรอบกำกับเนี่ยก็ระวังนะเสี่ยงในเรื่องด้านข้อมูลส่วนตัวและสุดท้ายรีวิวผู้ใช้จริงเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเคยมีเคสนะเล่าว่าเงินที่ถูกโอนหรือว่านัดชำระเนี่ยผู้ใช้เนี่ยเขาก็จ่ายไปไม่ทันเงื่อนไขมันซับซ้อนนะหรือว่ามีการทวงหนี้ที่กดดันให้คุณฟังหูไว้หูนะแล้วก็ตรวจสอบหลายๆแห่งหากคุณจำเป็นต้องกู้สินเชื่อตัวนี้เนี่ยทำยังไงล่ะให้คุณกู้ปลอดภัยถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องใช้เงินขึ้นมาคุณก็อย่าลืมเช็คใบอนุญาตนะหรือไม่ก็สถานะกำกับก่อนเสมอคุณก็อ่านสัญญาให้สุดบรรทัดเล็กๆนะดอกเบี้ยค่าปรับค่าธรรมเนียมวิธีทวงหนี้สิทธิ์ยกเลิกคุณก็ อย่าวางมัดจำก่อนอนุมัตินะ แล้วก็อย่าส่ง OTP หรือว่า password ให้ใคร คุณอย่าลืมนะ ทดแทนด้วยช่องทางที่ถูกกำกับถ้าเป็นไปได้นะ อย่างเช่นว่าสินเชื่อบุคคลธนาคารนาโนไฟแนนซ์ที่มีใบอนุญาตหรือว่าโครงการรัฐก็ได้ และสุดท้ายตั้งงบเนี่ยคืนล่วงหน้านะ ถ้าเกิดว่าเริ่มไม่ไหวเนี่ยยังไงให้คุยกับหน่วยงานช่วยเหลือลูกหนี้ หรือว่าคลินิกแก้หนี้ก็ได้แอปพลิเคชัน TurnCred เป็นแอปที่สไตล์เอกสารน้อยอนุมัติไวไม่เช็คเครดิต ฟังดูสบาย แต่สบายตอนสมัครนะ อาจจะกลายเป็นไม่สบายตอนจ่าย ถ้าเกิดว่าไม่เช็คใบอนุญาตแล้วก็เงื่อนไขชัวร์ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะถูกต้องตามกฎหมายแล้วล่ะ แล้วก็มีหลายคนถามนะว่ามันเหมือนกับ Credit U ใช่ไหมเนี่ย ซึ่งก็บอกว่าภาพรวมคอนเซปต์และการสื่อสารเนี่ยมีส่วนที่คล้ายกันจริงนะ ตามหน้าเว็บตาม Play Store บางเวอร์ชันแต่ก็ต้องย้ำว่านี่คือการเปรียบเทียบเชิงคอนเทนต์นะไม่ได้ยืนยันว่าเป็นผู้ให้บริการเดียวกัน